ใช่ไหมแล้วสิ่งที่เรา
หวังดี เราหวังดี
เตือนไปนะ มันเกิดขึ้นตลอด เราไม่ใช่มาหวังมาเตือนหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้ว เราเตือนเขาเหตุการณ์
หวังดี
ครับ แล้ว
เราหวังดีพี่อุทัยกับผมเนี่ยหวังดีพี่อุทัยว่าไป
ใช่ครับ นะเราเตือนเราออกมาพูดเขาเนี่ย ว่าเหตุการณ์จะเกิดแบบนี้แบบนี้นะ ให้เตรียมตัวให้ เตรียมมา การกระทำอะไรต่างๆเตรียมไว้ กลับไม่เชื่อนะฮะ กลับเอามา เข่นฆ่าพวกเรากันเองอีกต่างหาก แล้วแบบนี้พอเวลาแบบนี้เนี่ยเราเอามาพูดถึงบ้างเนี่ยไอ้บางคนก็บอกเรื่องมันแล้วไปแล้วอย่าไปซ้ำเติมเราไม่ได้ซ้ำเติมแต่เราเอามาพูดให้รู้ว่าการกระทำเมื่อก่อนเนี่ย ทำไมถึงทำแบบนั้น ใช่ไหมฮะ
ครับ
ทำไมถึงทำแบบนั้น
คือจริงๆแล้วผมกับพี่อุทัยเนี่ยนะครับ เราทำรายการกันมาเนี่ยหนึ่งเราไม่ได้ซ้ำเติมนะไอ้เรื่องซ้ำเติมเราไม่มีมีแต่ว่าเวลาเพลี่ยงพล้ำทีไรเนี่ยเราต้องออกมาช่วยนะประคับประคองคอยที่จะนะให้กำลังใจกันอะไรกันตลอดนะเราไม่เคยนะซ้ำเติม แต่สิ่งที่เราพูดไปก่อนนั้นนะครับก็บางคนก็มีความรู้สึกว่านะ เราอคติและจริงๆเราก็ไม่ได้อคติ ถามว่าเลือกตั้งเสร็จเนี่ยนะ เลือกตั้งเสร็จเนี่ยเราพูดตั้งแต่เลือกตั้งเสร็จใหม่ๆเนี่ยบอกว่าเขาเนี่ยนะจะล้มทีหลังค่อยตั้งไปก่อนเดี๋ยวก็จะล้มทีหลังและเขาก็ไม่ มาปรองดองจริงหรอกไม่สมานฉันท์จริงหรอกอะไรจริงหรอก เราพูดไว้ก่อนเนี่ยนะ แต่กลายเป็นว่าไอ้คนอื่นก็กำลังเชียร์รัฐบาลอยู่อย่างนั้นอย่างนั้นแล้วเสร็จแล้วรัฐบาลเดี๋ยวนี้ก็เข้ากันได้ดีแล้วนะเดี๋ยวนี้เจ้าเขาก็ให้รางวัลพิเศษนายกแล้ว นายกก็เข้าออกนอกในวังป๋าเปรมก็มาร้องเพลงมาร่วมงานนะป๋าเปรมจากไม่เคยออกงานนะกับพวกฝ่ายเสื้อแดงวันนี้ก็มาร่วมงานกับนายกปู ในหลวงราชินีก็โปรดให้นายกปูเข้าเฝ้าให้รางวัลพิเศษให้เครื่องราชพิเศษ และไอ้พวกนี้นะอย่างผมอย่างพี่วุฒิใจเนี่ยยังมาพูดอย่างนี้อีกเหรอ และเป็นไงล่ะให้รางวัลพิเศษเป็นไงล่ะ ให้เทือกมาลุยถั่วอยู่แล้วก็ให้ประยุทธ์ยึดอำนาจอยู่เนี่ยนี่ให้รางวัลพิเศษ นะ แล้วก่อนหน้าที่จะให้ไอ้เทือกมาลุยถั่วให้ประยุทธ์มายึดอำนาจเนี่ยตัวเองก็ย้ายไปอยู่หัวหิน นะ ไปทำโครงการช่างหัวมันไง
อืม
นะ ก็ไปอยู่หัวหินเดี๋ยวนี้พอยึดอำนาจได้แล้วตั้งรัฐบาลเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ย้ายมาอยู่อีกแล้วย้ายมาอยู่ศรีราชอีกแล้ว
<laughs>
เนี่ยนะคือว่าก่อนที่อยู่ศิริราชไงนั่นแล้วก็ฆ่าคนนะ
ครับ
ประชาชนถูกสังหารหมู่ไงก็คนด่ากันมึงอยู่ศิริราชแค่จะโงกคอมองก็เห็นแล้วประชาชนถูกฆ่ายังไม่พูด
นั่นแหละสิ
นะ ไอตอนหลังก็เลยต้องย้ายไปอยู่หัวหินให้มันไกลๆหน่อยใครจะได้ไม่ว่าได้ นะ
สร้างภาพเหลือเกินนะ
พอเสร็จสับเรียบร้อยยึดเสร็จสับเรียบร้อยตั้งรัฐบาลแล้วตอนนี้เนี่ยนะกำลังจะตั้งนะสภาร่างขึ้นมากำลังจะตั้งนะสภาปฏิรูปบ้าบอคอแตกขึ้นมา มานอนเล่นศิริราชอีกแล้ว ประเทศนี้ นะไปอยู่หัวหินก็ดีพวกเขาบอกว่าเอาเรือรบที่แพงที่สุดนะที่มีอำนาจนะมีศักยภาพสูงสุดของกองทัพไทยไปลอยอยู่ที่อ่าวหัวหินหรอกพี่อุทัย
ขอไอ้เรือจักรีนฤเบศรนะครับไอ้เรือบรรทุกเครื่องบินนะ
นั่นแหละนั่นแหละ เนี่ย
ถ้าพี่น้องประชาช
พอเพียงไง
นฟังไว้นะไอ้นี่ไม่เคยทำความดีให้กับประเทศชาติเลยเห็นไหมครับภาษีของพี่น้องประชาชนแท้ๆมันยังเอาไปครอบครองเป็นของมันเลยเห็นไหมครับ
ขนาดเรือรบอ้างว่าจะเอามาช่วยทำไอ้นั่นแต่นี่ไม่มีครับไม่ได้มีทำอะไรเลยเอาเรือรบจากจีนนฤเบศเนี่ยนะไปลอยลำเฝ้าคนคนเดียวอะ
ฮะ ฮะ
นะเฝ้าคนสองคนนะ
ครั้งที่แล้วเขาก็บอกว่าเอาจักรีนฤเบศรเนี่ยไปขนทองไปขายต่างประเทศอีกต่างหากนะครับอาจารย์
นะ เหรอนั่นแหละผมก็ไม่รู้ทำอะไรบ้างแต่เสร็จแล้วใช้งบประมาณแผ่นดินภาษีประชาชนอ้างว่าจะมาใช้ในภารกิจนะปราบคนโน้นคนนี้ทางทะเลเปล่าเลยครับเอาไปลอยลำอยู่ให้บอร์ดใช้คนเดียวนะราคา
ดูมันทำเด็ก
7,000 กว่าล้านนะ
ใช่ครับสมัยก่อนต่อมา336
สมัยตอนต่อเรือนะ 7,000 กว่าล้าน
ล้านเหรียญอเมริกันนะครับ
นั่นแหละตกเข้าไป 7,000 กว่าล้านใช่ไหมล่ะพี่อุทัย
ใช่ครับ
เอามาไว้ใช้คนเดียวคิดดูแล้วกัน
อย่างนี้ก็สมควรแล้วครับที่
โอ้
ดร.เพ็ญดินและก็คุณอเนกซานฟานบอก ต้องสละราชบัลลังก์ออกไปซะ นั่นแหละเพราะว่าไม่มีประโยชน์อะไรอีกแล้วครับ นะฮะน่าสมควรแล้วครับ
รู้ละใคร ที่ นี่แหละครับไอ้ใครที่ชอบท่องพอเพียงพอเพียงเนี่ยนะ ท่องพอเพียงพอเพียงนี่แหละไปดูเถอะนี่แหละพอเพียงแหละนะอยู่วังในประเทศไทยเนี่ยนะไม่รู้จะกี่วังนะสร้างเต็มไปหมดอะ
ฮะ
นะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยนะไม่ว่าเครื่องบินส่วนตัวเดี๋ยวนี้เรือรบส่วนตัวอะไรมีหมด
ฮะ
ใช้อยู่ครอบครัวเดียวอะแม่งพอเพียง
ขนาดนะพอเพียงอาจารย์ประชาชนเนี่ยเป็นคนจ่าย
พอเพียง
ภาษีเสียค่าไฟค่าน้ำค่าไฟให้โคตรพ่อโคตรแม่มันอาศัยกันอยู่นั่นน่ะ เดือนเดือนอาจารย์รู้ไหมเป็นเงินเท่าไหร่
ผมฟัง
แห่งข้า
ผมฝากดร.เพียงดินไปแล้วไม่ใช่เหรอพี่อุทัยว่าให้ช่วยไปแกะหน่อยด้วยว่าไอ้พวกเจ้าเนี่ยมันทำมาหากินกันยังไงที่พี่ลาวาบอกว่ามันทำมาหาแดกกันยังไงเนี่ยแหละ
ครับ ครับ
นะเอามาตีแผ่หน่อยนะ
ครับ
ไหนๆเขาก็ฟ้องดร.เพียงดินแล้วเนี่ยนะเอา มาตีแผ่หน่อยเอามาตีแผ่หน่อยคุณอเนกก็ได้สองคนนั่นแหละตอนนี้เนี่ยนะ
โอ้ยมีแม่ครับอาจารย์เดี๋ยวสุดสัปดาห์เนี่ยครับวันอาทิตย์เนี่ยแหละครับ เดี๋ยววันอาทิตย์เนี่ยจะมีแถลงการณ์อีกอันหนึ่งออกมา
เอา
เนี่ยแจ้งจับไอ้ภูมิพลเลยครับที่นี่
ก็แน่นอนนะ
เพราะว่าเป็นคนอเมริกันที่ทำให้อเมริกันเสียชื่อครับ
แน่นอนนะโปร แน่นอนแล้วครับถ้าเขาทำผิดกฎหมายอเมริกาก็แจ้งความจับที่อเมริกา
นี่ครับ
มึงแจ้งความกูที่เมืองไทยกูก็แจ้งความมึงที่อเมริกานี่แหละ
ครับ ตอนนี้ก็ชักชวนพี่น้อง50
นี่
รัฐแล้วครับ นะ
เออ
ให้ส่ง
เออ
นะครับเลื่อนไปเชิญให้ภูมิพลเนี่ยครับ มาขึ้นศาลต่อหน้า
อืม
มาให้ปากคำต่อหน้าลูกขุน ในศาลของอเมริกันทั้ง50
อืม
รัฐนะครับ
อืม
นะเพราะว่า
ดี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 
พวกมึงแจ้งความมาตรา112กับคนอเมริกันในประเทศสหรัฐอเมริกาเพราะนั้นเราก็
อืม เออ เออ
จะให้พี่น้องเราเหลือทั้ง50 รัฐ ยื่นขอให้ผู้ว่าการรัฐนะครับทำเรื่องเสนอครับขอศาลให้เชิญ ภูมิพลมาให้ปากคำต่อหน้าลูกขุนในศาล ที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยครับ นะฮะ
อ่า
ถ้ามาไม่ได้ ให้ปากคำไม่ได้ ถือว่าคดีนี้ไม่มีมูลที่มึงกล่าวหาพวก
อ่า
คนที่อยู่ในสหรัฐอเมริกา ว่าเป็นพวกล้มเจ้าแล้วกล่าวหาด้วยคดีหมิ่นมาตรา112เพราะนั้นครับ
อืม
เราสามารถฟ้องกลับได้ครับ นะ
อืม
เพราะว่า
อืม
เจ้าทุกข์ ที่มีปัญหา กับพวกเราไม่สามารถเดินทางมาให้ปากคำต่อหน้าคณะลูกขุนได้ก็ลองดูนะครับ ว่าอะไรจะเกิด กับเดี๋ยวพี่น้องของเราทั้ง50 รัฐครับกำลังดำเนินการอยู่ ไม่รู้ว่าจะเสร็จเมื่อไหร่เหมือนกันครับเสร็จทันที่ว่า
อืม
มันยังไม่ตายหรือเปล่าเท่านั้นเองครับ
อืม เอาละก็เรื่องตายเรื่องนะไปโรงพยาบาลก็มีข่าวลือกันมาก มีข่าวลือกันมากเขาบอกว่าที่ไปโรงพยาบาลวันนี้อาการหนักว่างั้นแต่ว่าถูกสั่งให้ปิดข่าวไอ้นี่ก็ข่าวลือกันนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าข่าวของผมนะข่าวลือกัน
ก็ข่าวเลยครับมีรูปภาพออกบอกว่ายุทธเลไปเนาะไปนั่งกราบศพใครในวัง
ครับ
ท่านนี้ก็เป็นข่าวลือส่งภาพกันออกมาครับ แต่ผมว่านะครับผมว่า
แต่นี่ก็ใก ล้วันที่12ใกล้วันที่12สิงหาแล้ววันเกิดราชินีอะนะพี่บุตรไ
ครับ
ก็ตรงกับนะตรงกับวันใกล้วันเกิดราชินีวันที่12แล้วยังไงยังไงเนี่ยนะขอให้ราชินีออกมาหน่อยเถอะไม่งั้นนะเขาเข้าใจผิดคิดว่าตายแล้วนะ ราชินี นะนี่นะพลเอกเปรมก็ดีใครก็ดี ถ้าราชินียังไม่ตายเนี่ยนะวันที่12นี่วันสำคัญนะต้องออก
ครับ
ถ้าไม่ออกมาเนี่ยนะเดี๋ยวประชาชนก็คิดว่าตายจริงๆนะยิ่งตอนนี้ข่าวลือว่าเป็นผักกันไปหมดนะ เนี่ยนี่
โอ้ยที่เขา
พูดอย่างนี้ไม่ต้องมาเอา112มาให้ผมนะเพราะ112เนี่ยให้ผมเนี่ยจนเยอะเกินไปแล้ว
มี ครับ
นะผม อย่าเอามาให้ผมเลยนะเพราะขี้เกียจแบกแล้วไม่รู้กี่กระบุงแล้วเอามาให้ผมนะ
ครับ
นี่ผมก็พูดตรงๆครับ
ท่านนี้นะครับ
พูดตรงๆนะเพราะว่าถ้าไม่โผล่มาให้เห็นนะพี่บุตรชัยอ้าวตอนนี้ทุกคนก็ลือกันหมดแล้วว่าราชินีก็ตายแล้วในหลวงก็ตายแล้วก็ว่างั้น
ท่านนี้อะสิ
ก็ว่า
ทางวังต้องพิสูจน์แล้ว
แต่ในวันที่ 12 เนี่ย
นะครับไอ้พวกในวังเนี่ยเลขาธิการวังต้องออกมาแถลงการแล้วว่าตายหาจริงหรือเปล่า แต่ยังไม่ตาย
นี่คุณประกาศโยบอกตายแล้วครับอาจารย์ตอนนี้ขึ้นอืดเลยว่างั้นโอ้
เอาละไอ้เลขาธิการวังนะถ้ายังฆ่าสองผัวเมียยังไม่ตายหา ก็ออกมาแถลงการด้วยว่าการมันเป็นอย่างไรแต่บางข่าวเขาบอกว่าครับนะไอ้นางเมียเนี่ยเพ้อเจ้อไปแล้วครับอาจารย์เสียสติไปแล้ว ครับแล้วก็ยังถามก็ยังบอกอีกนะไอ้คำขวัญนี่ครับ
นั่น
นะที่ออกมาบอกว่า รักเรียนรู้งานถนอมบ้านเมืองร่วมใจสามัคคีคือลูกที่ดีของแม่เนี่ยเขาบอกว่ามันออกมาได้อย่างไร นะอีนี่มันเป็นผักไปแล้วเขาบอกอีนี่มันเป็นผักไปแล้วมันจะเอาสติที่ไหนมาพูดเรื่องคำขวัญแบบนี้
สอน
แถมม.ปลายก็ยังไม่จบเลย เขาบอกไม่ไอทองแดงบ้างนะไอ้พวกที่ ไปแต่งคำขวัญออกมาแล้วก็ มาบอกว่าราชินีเป็นคนให้มาเนี่ยครับ
ก็สอนลูกให้ดีก็แล้วกันก็เห็นลูกมึงแต่ละคนเนี่ยนะ
ครับ
ดูไม่จืดทั้งนั้นแหละ
ครับ
นั่นแหละ เอาละทีนี้เนี่ยนะ เราก็ขยับไปเข้าเรื่องเราสักหน่อยเอาเรื่องข่าวเอาเรื่องข่าวกันก่อน
ครับ ครับ
นี่ข่าวไอ้ลิ้มข่าวไอ้ลิ้มอีกใช่ไหม
ใช่ครับ
ข่าวไอ้ลิ้มอีกเอาไล่ไปทีละคนสองคนเลยนะเพราะว่าวันนี้มีคนก็ถามกันมาเยอะไอ้พวกเนี้ยรายการพวกเนี้ย
ครับ
เราก็ไล่ไปทีละคนสองคนเอาเรื่องไอ้ลิ้มอีกนะ
ทำไมครับ
ไอ้ลิ้ม
ครับทำไมมันถึงต้องเข้าเรือนจำ <laughs> อำมาตย์มันรื้อทิ้งแบบนั่งร้านหรือเปล่าหรือประเภทที่ พอหมด งานหมดแล้วก็เนี่ยฉีกหัวมันทิ้งอย่างนั้นนะครับอาจารย์
ก็มีคนเขาคิดอย่างนั้นนะมีคนคิดว่าไอ้ลิ้มตอนนี้ตกที่นั่งลำบากแล้ว นะเพราะว่าเขาจะรื้อนั่งร้านทิ้งแล้วเพราะว่าตึกมันก็เสร็จแล้วนี่
ครับ
ตึกเสร็จแล้วเนี่ยตอนเนี้ยนะเขาก็ตั้งนะสนช.แล้วเขาก็ตั้งสภาปฏิรูปแล้วนะแล้วเขาก็ตั้งกรรมการร่างแล้วแล้วเขาก็ขึ้นเป็นนายกเขาก็มีรัฐบาลตัวเองแล้ว นะ ดังนั้นเนี่ยไอ้ลิฟต์เนี่ย นะก็เปรียบเสมือนนั่งร้านเนี่ยเขาก็คงจะนะคงจะรื้อทิ้ง เนี่ยอย่าเพิ่งส่งอะไรติ้งตองติ้งตองเอามาเลยนะครับท่านผู้ฟังฮะผมกำลังออกอากาศและผมก็ออกอากาศด้วยโทรศัพท์อยู่นะตอนเนี้ย ดังนั้นไอ้ที่ใช้โทรศัพท์เข้ามาเนี่ยนะ อย่าเพิ่งส่งนะครับขอโทษเถอะนะ เอา ครับท่านผู้ฟังไอ้เรื่องไอ้ลิ้มเนี่ย ท่านจะคิดอะไรยังไงก็แล้วแต่ท่านนะท่านก็มีนะจินตนาการไปตามเรื่องตามราวแต่ผมบอกท่านนิดหนึ่งนะบอกท่านนิดหนึ่งโดยเฉพาะเพื่อแสดงวันนี้เพื่อนผม ก็ดีใจใหญ่เลยพี่บุตรชัย
ครับ
ก็ดีใจว่าไอ้ลิ้มเนี่ยต่อไปนี้เนี่ยมันเสร็จแน่ นะเขาไม่ให้ประกันตัว <laughs> เห็นไอ้หิ้วถุงเสื้อผ้าเข้าคุกอยู่เนี่ยนะ ไม่ให้ประกันตัว นะรอศาลฎีกาอย่างเดียวเนี่ยนะช่วงนี้ก็ไม่ให้ประกันตัวรอขึ้นศาลฎีกาตัดสินคือพูดง่ายๆว่าถูกควบคุมตัวอยู่ในเรือนจำเหมือนกันและไม่ได้จำคุกก็แต่ก็เหมือนจำคุกกันเลยครับเพราะเข้าไปอยู่ในคุกมันก็แหกตูดเหมือนกันนะถูกแหกตูดดูเหมือนกันแหละนะ
ครับ
ไอ้พวกเราก็ดีใจไปหมดใจ
ฮะ
ดีใจว่าไอ้ลิ้มเสร็จแน่ ผมขอเรียนท่านอย่างนี้ครับ ท่านอย่าไปดีใจนะ ไอ้ลิ้มมันยังไม่ได้เสร็จนะ ไอ้ที่ไอ้ลิ้มมันเข้าไปในคุกวันนี้นะอย่าไปดีใจว่าไอ้ลิ้มเสร็จแน่เขาจะเอาไอ้ลิ้มเนี่ยนะติดคุกแน่อย่างนั้นอย่างนี้อะไรเนี่ยนะ ท่านอย่าไปดีใจครับ ดีใจไม่ได้เลยนะเรื่องนี้เนี่ยเพราะถ้าท่านดีใจตอนนี้แล้วท่านจะเสียใจเนี่ยยกกำลังสองเลยแหละ ไอ้ที่บอกว่าเขานะไอ้ลิ้มหมดสภาพแล้วเนี่ยนะเป็นแค่นั่งร้านเขาจะรื้อทิ้งอะไรต่อมีอะไรเนี่ย ท่านคิดสนุกสนุกได้ครับแต่ถ้าในความเป็นจริงวันนี้ยังไม่ใช่นะ อย่าลืมว่าอำมาตย์เนี่ยนะ อำมาตย์ออกอะไรออกมาทีละลูกเนี่ยนะ มันต้องคิดกันแปดตลบนะมันไม่ซื่อบื้อเหมือนพวกคนเสื้อแดงนะคนเสื้อแดงเนี่ยที่บอกว่าซื่อบื้อนี่ไม่ใช่อะไรนะคือซื่อเสื้อคนซื่อ คนซื่อคิดยังไงแล้วก็จะบอกเขาไปหมดจะทำอะไรก็นะบอกเขาไปหมดแต่ไอ้พวกอำมาตย์เนี่ยนะขนาดมันพูดเนี่ยฟังกันยังไม่รู้เรื่องเลยนะตีความไปคนละอย่างสองอย่างเลยใช่ไหมล่ะพี่อุทัย
ใช่ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยนะไอ้ทีนี้เนี่ยเรื่องไอ้ลิ้มนี่เหมือนกันนะถ้าใครไปตีความบอกว่ามันเจ๊งแล้วเนี่ยมันเจ๊งบงแล้วเนี่ยต่อไปนี้มึงเสร็จแล้วเนี่ย